สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับแมตช์ที่ 2 ของสาวไทย ในชิงแชมป์โลก 2022 พบกับโปแลนด์ในนัดเมื่อคืนนะครับ ไทยเราก็ยังไม่สามารถล้างตาโปแลนด์ได้ โดยพ่ายโปแลนด์ไป 0-3 เซตครับ ด้วยสกอร์ 25-17 ทั้ง 3 เซตเลยนะครับ ซึ่งมาพูดถึงฟอร์มของทั้ง 2 ทีมกัน โปแลนด์ต้องบอกเลยนะครับว่าสูงใหญ่มากๆ บล็อกก็ดี และอีกสกิลที่เขาทำได้ดีมากก็คือการตบที่หนักและแรงมากนะครับ ทำให้สาวไทยของเราไม่สามารถขุดและรับบอลได้หลายลูกเลยครับ และมีอีกสกิลที่โปแลนด์ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็คือการเสิร์ฟบอลที่หนักมากๆ ทำให้การรับบอลแรกของเรายังไม่ค่อยได้ครับ ซึ่งโปแลนด์น่าจะมีการศึกษาไทยมาเป็นอย่างดีเลยครับ สามารถปิดผู้เล่นไทยได้อยู่หมัดเลยนะครับ ทำให้เราพ่ายไป 3 เซตแบบขาดลวด ก็เป็นกำลังใจให้ไทยด้วยนะครับ ฝึกพัฒนาข้อผิดพลาดแล้วสู้ใหม่ในคืนนี้ 19 นาฬิกาครับ ซึ่งฟอร์มของสาวไทยก็ถือว่าเราทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าโดนปิดจริงๆ ก็รอดูสาวไทยกันใหม่ครับคืนนี้